ครับ สวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟขนาดท่อ 1 ท่อ 2 ท่อ 3 นิ้วบางส่วน วันที่ 20 มีนาคม 2568 นะครับ บั้งที่ 1 หลิวเต๋อหัวนะครับ หลิวเต๋อแหลม <laughs> ขนาดท่อ 2 70 75 นะครับ ได้ 333 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ ตอง 3 เลยทีเดียวนะครับ บั้งที่ 2 สท. เอ็กซ์นะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 60 70 ได้ 300 พอดี ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 3 หลวงปู่สั่งลุย ขนาดท่อ 3 นะครับ บั้งไฟหมื่น 90 แพ้เดียวได้ 160 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 4 ประธานตำบล ขนาดท่อ 3 30 50 ได้ 242 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 5 หนุ่มภูเก็ตนะครับ ขนาดท่อ 2 80 เบอร์เดียวได้ 280 คะแนน จาวพอดีนะครับ บั้งที่ 6 โอรสสวรรค์ ขนาดท่อ 2 80 90 ได้ 285 คะแนน จาวนะครับ บั้งที่ 7 แหลมตะหลิวนะครับ <laughs> แหลมเตะหลิวนะครับ ขนาดท่อ 2 72 77 ได้ 92 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งที่ 8 คนบ้านม่วงนะครับ ขนาดท่อ 2 50 เบอร์เดียวได้ 240 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 9 อินซี่หนิง ขนาดท่อ 2 80 85 ได้ 298 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 10 ทรัพย์มงคล ขนาดท่อ 2 65 70 ได้ 270 คะแนน ผ่าน บ่ผ่านนะครับ จาวมวกนะครับผม เปิดแม่นคักนะครับ บั้งที่ 11 เพชรมิ่งเมือง ขนาดท่อ 2 94 304 วิ ได้ 270 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ราคาสูงเกินไปนะครับ บั้งที่ 12 โกอีหลี ขนาดท่อ 2 ครับ 75 80 ได้ 250 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 13 กุชินารายณ์ ขนาดท่อ 2 นะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 270 คะแนน จาวพอดีนะครับ บั้งที่ 14 หนุ่มภูเก็ต ขนาดท่อ 2 80 เบอร์เดียวได้ 365 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 15 กำนันแหลม ขนาดท่อ 2 70 เบอร์เดียวได้ 330 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 16 สนามบอล ขนาดท่อ 3 นะครับ บั้งไฟหมื่นนะครับ 20 40 ได้ 290 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 17 เทพศิรินทร์ ขนาดท่อ 2 80 85 ได้ 285 คะแนน จาวนะครับ บั้งที่ 18 โชคสมบัติ ขนาดท่อ 2 นะครับ 68 73 ได้ 242 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 19 หนึ่งล้านเล็ก ขนาดท่อ 2 นะครับ 97 17 วินะครับ ได้ 225 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 20 เทพมงคลนะครับ ขนาดท่อ 2 65 70 ได้ 110 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 21 สนามบอลนะครับ ขนาดท่อ 2 70 เบอร์เดียวได้ 360 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 22 โอรสสวรรค์ ขนาดท่อ 2 85 90 ได้ 295 คะแนน ผ่าน 5 วินะครับ แจ๋วนะครับ บั้งที่ 23 ทรัพย์อุดม ขนาดท่อ 2 70 75 ได้ 315 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 24 หน้าเศร้ากำนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 72 เบอร์เดียวได้ 305 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 25 เพิ่งสยาม ขนาดท่อ 2 80 90 ได้ 225 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 26 สท.เอิร์ธ ขนาดท่อ 2 80 เบอร์เดียวได้ 300 พอดี ผ่านนะครับ บั้งที่ 27 หนึ่งล้านเล็ก ขนาดท่อ 2 85 เบอร์เดียวได้ 290 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 28 กุชินารายณ์ ขนาดท่อ 2 70 80 ได้ 358 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 29 สนามบอลนะครับ ขนาดท่อ 2 75 เบอร์เดียวได้ 340 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 30 เสียสวรรค์นะครับ เสียงสวรรค์ ขนาดท่อ 3 นะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 75 80 ได้ 130 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 31 เขยเมืองเลย ขนาดท่อ 2 80 เบอร์เดียวนะครับ ไปทางเปนะครับ แพะปลายไม้ไปไหลจำดินนะครับ บ่ฮู้ว่าได้จักคะแนน ฮู้แต่ว่าแพ้ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งที่ 32 ซีอุย ขนาดท่อ 2 80 เบอร์เดียวได้ 210 คะแนน ไม่ผ่านนะครับผมนะ มื้อนี้กะผ่าน ผ่าน ตาย ตายนะครับ สลับอยู่นะครับ ดีใจนำผู้โชคผู้หมาน ผู้บ่หมานก็สู้กันต่อไปนะครับ มื้ออื่นก็มีสถานที่จุดบั้งไฟแสนนะครับ ลุงหลอดก็มีรายการบั้งไฟนะครับ ก็อาจสิเปลี่ยนจากบ้านหนองนกบ่ หนองนกเขียนนะครับ เป็นอีกบ้านหนึ่งนะครับ จักสิบ้านใดกันเนี่ย เปลี่ยนอยู่สามบ้านแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม <laughs> หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ อ๋อ เปลี่ยนจากบ้านหนองนกเขียนเป็นบ้านสังสร้างนะครับ บ้านสังสร้างนี่แหละนะครับ